สวัสดีครับผมแบงค์ลูกกกนะครับ วันนี้ วันที่ จะวันที่สิบสี่ละเหลืออีกวัน สองสามวันก็จะถึงเวลา หวยออก เดี๋ยวผมจะมาทำ เลขเด็ดวิธีคำนวณเลขเด็ดให้เพื่อนๆไม่ใช่วิธีหรอกการค้นหาเลขเด็ด ของวันที่สิบหก นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะมันมีมีหลายขั้นตอนแล้วก็มีหลาย สถานการณ์นะครับมีทั้งความมันความฮาความ ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรสักอย่าง เนื่องมาจาก ความเครียด ของ สังคม โลก ตัวเราตัวเธอตัวคุณตัวฉัน ทุกวันนี้ นะครับ หลายๆคลิป ที่มียอดวิวเยอะๆแน่นอน กินแปลก ของตามฤดูกาล บางช่วงอินทผลัมมาแรง บางช่วงเห็ดมาแรง บางช่วงอะไรหน่อไม้ บางช่วง คือใครตาม สถานการณ์ได้เร็วคนนั้นก็จะได้ยอด วิวเยอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่สำหรับผมไม่ ไม่ตามอะไรมากก็ทำตามตัวเองครับแต่ช่วงนี้ใครอยากได้ยอดวิวเยอะต้องไปจัด เรื่องกกอกครับ อย่างนี้เลยสุดยอด แป๊บเดียววันหนึ่งอะ หลายหลายวิว ผมมีวิวเดียวนี่แหละครับ วิวผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะคำนวณให้เลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ว่าสิบหกสิงหาคมนี้ ตัวไหนมาดีตัวไหนมาแรง โดยอาจารย์แบงค์ <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ผมย้ำเลยผมเจ็บมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลย ครับผม แน่นอนครับ กดไลค์ Bank Riverkok FC มีของดีๆมีของเด็ดๆให้ท่านแน่นอน ก่อนอื่นมาฟังเพลงกันสักเพลงก่อนนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วผม ก่อนอื่นนะครับขอวัดอุณหภูมิ เพื่อนๆก่อนนะครับ นี่ครับมาใหม่ แป๊บนี่ครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิง ตอนนี้อุณหภูมิผมอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า องศาเนื่องมาจากเปิดแอร์สามตัว หน้ากากไม่ต้องใส่ เริ่ม อายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อายเลยฟังจูงรถถีบออกมา อายคนจนบ่มีวาสนา อายคนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า ตึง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  ไปไหนมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับนี่ครับ แนวทาง งวดนี้ กรรมวิธีมันก็ง่ายๆครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้อง มีกระดาษนะครับมีกล่องใบหนึ่ง นะกระดาษ เขียนตัวเลขไป ศูนย์ ศูนย์ถึงสิบนะนี่ก็จัดไปเลยมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีแล้ว ปิดไปเลขหนึ่ง นะ ไม่ต้องเห็น ใส่เข้าไปในกล่องเลยนี่ ต่อไป เลขแปด ใส่ในกล่องเลย ศูนย์ อันนี้เลขเก้านะเพราะว่ามันขีดไว้ข้างล่างนะ เรามา ลุ้นกันด้วยกันว่าตัวเลขจะออกมาอะไรมั่งเจ็ด อันนี้เลขหกพอขีดข้างล่างนะ นี่สอง อันนี้เลขสาม อันนี้เลขเลขอะไรเลขสี่ แล้วก็สุดท้ายเลขห้านะครับ วิธีง่ายๆมองไม่เห็นละแล้วก็ ขยับขยับมันไป แน่นอนว่าไอ้ ข้างบนเนี้ย อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมีเรา เราจะดูสามตัวนี้นะครับ มันมองไม่เห็นอยู่ละเนี่ย ไอ้ตัวไหนหลุดออกมาก็ตัวนั้นก่อนเลยนี่ออกมาแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้ตรงนี้ คืออะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมันต้องหมุน นะครับ ใส่ไปก่อนเลยตัวนี้ศูนย์นะครับ ศูนย์นะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่ๆเลยนี่ แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เข้ากลับมาวิธีใหม่ นะ เข้ากลับมาวิธีใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ นะครับขอบคุณที่ ชมกันนะครับ แล้วแต่ดวงผมก็จะจัดตัวนี้แหละนี่ อันนี้คือตัวนี้นะครับนะ ดูกัน แปดครับ ว่างวดนี้เราจะได้กินหรือเราจะโดนกินนี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เพราะตัวเลขเรามีอยู่ชุดเดียวนะ เราก็ผสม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  ผมก็มองไม่เห็นหรอกว่าเลขอะไร นะ ต่างคนต่างไม่เห็น อ่าหล่นมาละ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ หนึ่งครับ นะ แนวทางนะ นี่สามตัวบน เห็นไหมครับ สามตัวบนนะ ต่อไปสองตัวล่างก็ชุดเดิมครับ จะได้ไม่เปลือง ใส่ลงไปใหม่ นะ แล้วก็ขยับขยับขยับ ตัวในรถออกมา หลุดไหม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 โอ้โหหลุดยากครับ อ่าหลุดมาแล้ว ตัวหน้านะ ตัวหน้าตัวท้ายดีเอาตัวนี้แล้วกันนะเมื่อกี้จากนี่มานี่นี่ก็จากนี่มานี่ งงไหมครับไม่งงนะ แปดครับโอ้ยงวดนี้แปดมาแรง ก็ใส่เข้าไปใหม่ ว้า สงสัยต้องวิ่งแปดพี่น้อง วิ่งแปะวิ่งแปะ นะครับไม่เขาก็เราครับ คืออะไรเขาก็เราอ่าลงมาละตัวสุดท้าย ลุ้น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 จ๊บโอ้โหเลขห้าครับ อืมสวยนะผม ชอบชอบชอบ แจ๋วเลย แจ๋ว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  จิ๋วแจ๋ว แล้วก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แนวทางก็ตามนี้นะครับพี่น้อง มีบ้านมีมีบ้านก็ขายบ้านนะครับมีรถก็ขายรถ นะ นี่เลยทำไฮไลท์เข้าไป แนวทางในการเสี่ยงนะครับ สามตัวบนก็อยู่ที่ศูนย์ แปดหนึ่ง สองตัวล่างก็แนวทางอยู่ที่ห้าแปด นะครับ อันนี้ตามทฤษฎีผมนะ ตามกรรมวิธีของผม ท่านไหนเห็นว่ายังไงก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งใครทำบุญมาดี ใครไม่เคยทำบุญขอแต่หวยมันก็คงถูกแหละครับ มีเวลาทำบุญก็ทำนะครับ คนไหนทำคนนั้นก็ได้ ซื้อหากันไม่ได้บุญต้องทำเอาเอง อยากได้นั่นอยากได้นี่แต่ไม่รู้จักทำ รอฟ้าประทาน ฟ้าประทานได้อยู่สามอย่างครับ หนึ่ง ความร้อน สอง ความหนาว สาม ความเปียกครับ ฟ้าประทานได้สามอย่างครับ ที่เหลือนั้นเราจัดการเอาเองครับ ชีวิตที่มีค่า คือการรู้คุณค่าของชีวิต ชีวิตที่ดี ต้อง กดไลค์ ชีวิตที่คุ้มค่าต้อง กด Subscribe ชีวิตที่สุดยอดโด่งดังกระจรกระจาย มีความหมายคือ การกดกระดิ่ง นะครับ อย่าลืมครับแนวทาง โชคดีทุกท่าน สำหรับผู้ที่ชอบเสียงนะครับคนที่ไม่ชอบเสียงก็ดู ดูเพื่อไม่เป็นสาระนะครับเพราะว่าผมไม่มีสาระอยู่แล้ว สุดยอดครับสาระไม่มีความดีไม่ปรากฏ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้านั้นจะบ้าบอไปในทางไหนก็ รอดูแล้วกัน สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ นี่ New Normal นี่นะครับ แล้วก็เตรียมนี่ไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านถูกเยอะ กระจายไม่ได้เตรียมไว้ด้วย ขอบคุณครับ แบงค์ลิเวอร์กกก็มีเพียงเท่านี้ ขอทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ มียอด subscribe เยอะๆ ยอดวิวเยอะๆ และแน่นอน มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน